สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล วันนี้ก็เป็นเวลาเลิกงาน แต่ช่างสีก็ไม่เลิกงาน ช่างสีก็กำลังลอกสีนะครับ คันนี้ก็เป็นปาเจโร่นะเพื่อนๆ ปาเจโร่ อ่า เป็นงานแก้ แก้แชสซีแล้วก็ทำสีใหม่ นอกในทั้งคันนะครับ นอกในทั้งคัน เป็นนกแก้วนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นระบบนกแก้ว คันนี้ก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะ นี่เกิดอุบัติเหตุมาแล้ว ประตูนะครับ ประตูตัวนี้นะครับ สีตรงนี้ไม่เกาะนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้พ่น ไม่ได้พ่นก่อเหล็กนะครับ อาจจะใช้เป็นสีโป๊ไฟเบอร์โป๊มาเลยนะครับ ก็เลยทำให้สีลอกสีร่อน เนี่ยตัวนี้ที่ผมลอกออกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทั้งสี่ท่านนะครับ ไหนผมจะให้ดู <laughs> ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ที่ลอกออกแล้วนะครับ เป็นเหมือนแผ่นฟิล์มนะครับ เป็นรอบคันเลย เนี่ย เป็นรอบคันเลย เป็นรอบคันเลย งานลอกสีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ช่างตีบอาจารย์ใหญ่ของเรานะครับ อันนี้ช่างนิว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการลอกสี เอฟ ซี รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ นานๆไลฟ์สดทีนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ลอกออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น มันเป็นเลกเกอร์ป่ะ เป็นสีก็เลกเกอร์ป่ะเนี่ย ตัวนี้จะเป็น
สีมันบ่เกาะกับพื้น
สีมันไม่เกาะนะครับเนี่ย สีมันไม่เกาะกับพื้น
สีสีมันบ่เกาะกับพื้นนี่
เอ้ยโอ้ อธิบาย เอฟ ซี ฟังหน่อย
ก็บ่ก็ก็บ่ฮู้ว่าสิอธิบายแนวใด
นี่ที่ที่มันเป็นแผ่นแบบนี้ เออ
ครับบางทีสีสีพื้นตัวนี้มันอาจจะดีกว่าสีจริงก็ได้มันเลยบ่เกาะกัน
โอ
ห้รือว่า หรือว่าสีพื้น สีพื้นเกรดบ่ดี
บ่
สีอันนี้เกรดดีจังซี่มันก็มันก็
มันเลย
บ่เกาะกันก็ได้
มันเลยบ่เข้ากัน
เออ มันเลยบ่เข้ากัน มันบ่มันบ่ balance กัน
โอ้
เออ เออ เคมีมันบ่ตรงกัน
โอเค
จังซั่น
อืม
มันเป็นได้หลายอย่าง
บ่
เออบางทีก็ทำความสะอาดพื้นหมู่นี้บ่ดีมันก็บ่เกาะก็ได้
บ่โอ้คือกัน
คือกัน เออ
แม่นแม่นเอาอธิบายไปเรื่อยๆเด้อเพิ่นกำลังฟังอยู่
มันหลายอย่าง โอ้ยอธิบายบ่เบิดส่ำนี้ล่ะจักสิอธิบายแนวใด
<laughs> อันนี้มันก็มันเป็นเบิดเป็นมันเป็นรอบคันเลยเนี่ยเป็นรอบคันเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยที่ผมแกะ
ก็เขาเฮ็ดมาพร้อมกัน
อืม ที่ผมเขาแกะที่เนี่ยไหนช่างนิวแกะให้ดู ปิดโป้ของน้องยังสิรอดิ
อ๋อคือกันนั่นน่ะจับสิ่งรวด
น่าจะเป็นนำสีพื้นเนี่ย เพราะว่าสีดำมันหม้องสีดำมันขึ้นมันเหมือนสีเข้ม
บ่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับงานลอกสีคันนี้ลูกค้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นระบบนกแก้วทั้งคันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็
หนาเลย
หนาอยู่
หนาเลย
อืมหนาอยู่เหมือนกัน
โอ้โอ้
<laughs> โอ้หนานะครับเพื่อนๆนี่
โอ้ จักต้องมาแต่งใหม่ก่อน
อืมสงสัยจะบางโคนตัวนี้น่าจะน่าจะเคาะหรือ น่าจะเคาะหรือเปลี่ยนไม่แน่ใจ
ก็น่าจะเข้า
น่าจะเคาะเนาะ
เดี๋ยวให้ช่างศักดิ์เปลี่ยนใหม่
โอ้
เปลี่ยนบางคนใหม่
แห้งแห้งอันแห้งลอกออกแห้งเห็นหลายเลยรถจังซี่สภาพมัน ว่าคัสซี่ซ้ำแล้วว่าตัวหางซ้ำแห้งจัก
มันถึงคัดซี่ขนาดนั้นมันโตถังมันก็ต้องมีมั่งล่ะ
เออบ่คันเขาเปลี่ยนออกก็บ่เป็นหยังสวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายกันได้นะฮะ
ลูกหุ่นก็เล็กเลยเนี่ย ลูกหุ่นก็เล็กมาเลย
เอาเขียวๆในอีหยังใส่
ไอ้ไฟเบอร์โอ้ไฟเบอร์
บ่ วันนี้ก็ลอกสีปาเจโร่นะครับ เพื่อนๆช่วงเย็น
ใส่ส่งไปให้เจ้าของเบิ่งแล้วบ่
แล้วเราก็เบิ้งเราก็เบิ้งในน้ำน้ำ
อ๋อเราเบิ่งอยู่นำไลฟ์สดเราอยู่
เออเออบ่เราติดตามอยู่น้ำเพจ
บ่ให้เขามาเบิ่งนำแหน่
บ่
เอาเลยเบิ่งนำแหน่ก็บอกว่าผมกำลังดำเนินการ
<laughs> โอ้
งานเดินแล้ว
สันหายเลย
อืม
สันหายเลย
หอดข้างในเลย
ข้างในก็เป็น
อืมถ้าให้เราเบิ่งแนวนี้แหละดีแล้วจัง
อืม
เราจังเราจังโล่ง
อืม
เราสิ่งสิได้รู้ว่าเขาเฮ็ดมาจั่งใด
อืมก็ถือว่าหนักนะเพื่อนๆคันนี้นี่ยังลอกไม่เสร็จนะครับเนี่ยถ้าลอกเสร็จเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะมันต้องดูตอนตอนปั่นเกาะไอ้ปั่นสนิมแล้วก็พ่นสีก่อเหล็กมันจะเห็นชัดแม่ว่า
แม่น
อืมมันมันจะเห็นเลยว่ามันจะรู้เลยว่ามันหักมันยุบตรงไหนนะครับนี่โอ้หนาอยู่เหมือนกันนี่ขนาดนี่สีโป๊ที่แกะที่ลอกออกนะครับข้างล่างเป็นแผ่นๆ
เอาเรื่อง
นะ
เอาเรื่อง
ช่างสีบอกช่างสีบอกเอาเรื่องเลย สงสัยตัวนี้ต้องเป็นงานแบบปั้น งานปั้นจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ย คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับสวัสดี เอฟ ซี นี่ก็พามาดูงานลอกสีนะครับเป็นงานเบาๆนะครับงานเบาๆเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง กล้องจะได้ไม่สั่น ขั้นตอนการลอกสีนะครับเดี๋ยวลอกลอกหมดแล้วก็ค่อย ปั่นสนิมออกแล้วก็พ่นกอเหล็กนะครับ ก็ถือว่า คันนี้ก็ถือว่า อาการอาการหนัก
ถึงหามเลย
อาการหนักเหมือนกันนะครับ คันนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามอยู่ก็เป็นที่เป็นคันที่เอ่อเป็นงานแก้ดัดเชสซีนะครับตอนนี้ดัดเชสซีเสร็จเรียบร้อย นะพอดีลูกค้าก็ อยากจะทำสีใหม่ด้วย นะครับก็เลย คุยกันแล้วก็ทำสีใหม่ลอกสี นะครับลอกสี เพราะว่าถ้าไม่ไม่ลอกไม่ได้นะเพื่อนๆไม่ลอกไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่ลอกนี่สีมัน <laughs> อันนี้อันนี้แผ่นสีแผ่นสีกับแลกเกอร์นะครับเนี่ย ที่มันหลุดออกมาเป็นเป็นทั้งคันเลยนะครับลองขูดดูแล้ว นะครับผมขูดดูแล้วเป็นทั้งคัน นี่อันนี้ก็ ช่างนิวก็เป็นคน ปกติผมก็จะช่วยลอกนะครับแต่ช่วงนี้งานผมเยอะ ช่วงนี้งานเยอะก็เลยให้ ขออนุญาตครับ อ่ะ ก็เลยให้ช่างนิว นะครับก็เลยให้ช่างนิวเป็นคนลอก นี่เดี๋ยวเจ้าของรถเห็นก็จะได้จะได้ดูคลิปไปด้วยนะครับว่า ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำงานยังไงนะครับงานแบบนี้มัน ถ้าเราลอกมาแบบนี้มันต้องมันต้องละเอียดนะเพื่อนๆมันต้องแบบว่า ทำดีเลยแหละนะครับยิ่งลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นระบบของนกแก้ว นะครับก็ยิ่งทำพื้นให้ดีๆ โอ้มองตรงนี้ประมาณประมาณครึ่งเซนเลยนะ ความหนา สวัสดีเพื่อนๆทั้งสี่ท่านนะครับทักคอมเมนต์ทักทายช่างศักดิ์ได้นะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้รับชมอยู่จังหวัดไหนนะครับ เอฟ ซี อยู่จังหวัดไหนบ้างนะครับ ใครที่อยากจะสอบถามนะครับงานทำสีก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับงานทำสีของเราก็ราคาเริ่มต้นนะสามหมื่นห้าพันเพื่อนๆ แต่ตัวนี้เป็น ลูกค้าเลือกเป็น นกแก้วทั้งระบบนะครับก็จะราคา ราคาสูงนะครับราคาสูงบอกเลย นะครับ คันนี้ลูกค้าก็ ใจปั้มนะเพื่อนๆ ทั้งแก้แชสซีใหม่นะครับ ที่ผมลงคลิปให้ดู แล้วก็ทำสีนอกใน นะครับ งานซ่อมตัวนี้ก็ เฉพาะสีเนี่ยก็ น่าจะหลักแสนนะครับ เฉพาะทำสีครับ คันนี้น่าจะหลักแสน มีแน่นอน นะครับ เพราะว่าผมต้องรื้อออกหมดนะครับ เนี่ยพวก ในประตูประตูพวกเนี้ยเดี๋ยวรื้อทิ้งหมดเลย นะครับ ก็คืองานเนี่ยมันเป็น เริ่มต้นกันใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ อืม ก็ใช้ไดร้อนนะครับ ไดร้อนเนี่ยมันจะควบคุมได้นะครับ มันจะควบคุมได้ อย่าให้มันลวกมือนะช่างสี <laughs> ไดร้อนมันจะควบคุมได้ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งแปดท่านนะครับ คอมเมนต์ทักทายกันได้เลย นะครับ คอมเมนต์ทักทายมีความคิดเห็นยังไง นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแพนกล้องไปบรรยากาศรอบอู่ นะครับนี่ งานเยอะ งานเต็ม โมเมนต์รอไม่ใช่รอนานการช่างนะเพื่อนๆ <laughs> เรามันต้องใจเย็นๆ นี่โอ้ตัวนี้ขอบนะครับนี่ ผมว่าตัวนี้บางโคนตัวเนี้ย น่าจะน่าจะเคาะเอา นะครับ เพราะว่ารถเนี่ยคันนี้มันโดนกระแทกทางด้านฝั่งขวานะครับ ที่งานดัดแชสซี ฝั่งขวา ตอนแรกนึกว่าฝั่งซ้ายไม่เป็นเป็นอะไรมากนะครับ แต่พอมา พอมาลอกสีออกแบบนี้มันก็จะ ก็เจอนะครับ เนี่ยครับถ้า ถ้าใช้ไปอีกเนี่ยเดี๋ยวมันก็พองขึ้นมาเพราะว่าคันนี้ลูกค้าซื้อรถ
พองแล้ว
พองแล้วใช่ไหม <laughs> ช่างสีบอกพองแล้ว ลูกค้าซื้อรถมือสองมา อูอยู่แถวไหนครับช่าง จังหวัดชลบุรีครับผม จังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง อำเภอเมืองเลย นะครับ นี่ระบบงานของผมก็จะลงคลิปให้กับลูกค้าได้ดูทุกทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานดัดแชสซีงานประกอบนะ อู่ก็อยู่จังหวัดชลบุรี นะครับ สถานที่ตั้งอำเภอเมืองเลยสายใบพัดนะครับ เนี่ยโคตรหนานะครับ ตรงนี้ไฟไม่สว่าง หนาหนาเหมือนกันเอาเรื่อง เนี่ยนี่ขนาดลอกนะครับเพื่อนเดี๋ยวตอน เอ่อตอนปั่นสนิมนะครับ ตอนปั่นสนิมเสร็จแล้วก็พ่นสีก่อเหล็กเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านี้อีก นะครับ จะเห็นชัดกว่านี้อีกคันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ต้องเนี้ยบนะครับ เนี้ยบทุกขั้นตอน ครับ ราคาหลักแสนนะครับคันนี้นะครับไม่ได้ ไม่ได้ราคาถูกนะเพื่อนๆทั้งคันนอกในนะครับ หลังคา นะครับ ระบบนกแก้ว เต็มระบบนะครับ ลอกทิ้ง ถ้าไม่ลอกเนี่ยมันไม่ได้นะครับไม่ลอกไม่ได้ ต้องลอกทิ้งอย่างเดียว สวัสดีคุณ ไอ เอ็น อาร์ เอ เค Channel รับชมอยู่จังหวัดไหนทักทายช่างศักดิ์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ แบ่งปันความรู้กันไป นะครับเทคนิคใครเทคนิคมันเด้อพี่น้องเทคนิคใครเทคนิคมัน นะครับงานนะครับของใครของมันอันนี้ก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูเฉยๆลูกค้าก็จะได้ดูด้วยแหละนะครับลูกค้าผ่านมาเจอก็จะได้ดูด้วย อืมอันนี้ก็เคลมประกันช่วยด้วยนะครับมีเคลมประกันนะครับมีประกันประเภทหนึ่ง ก็เคลมประกันด้วยส่วนต่างลูกค้าก็ ต้องออกเอง นะครับอย่างเช่นลอกสี นะครับ ลอกสีต้องมีพ่นกอเหล็กนะครับทราบกับสีนอกใน นะครับมีรื้อมีถอดประกอบหลายอย่าง นะครับอันนี้ก็ต้อง มาคุยราคากันที่อู่ นะครับ นี่เริ่มชัดเจน โอ้มากับ ตรงนั้นก็ สีโป๊ปั้นมาเหมือนกันนะครับ เขียวๆในโมเมนต์เกาหลี
บ่ โอ้ไฟเบอร์
อ๋อเขียวๆนี่จะเป็นสีโป๊ไฟเบอร์นะเพื่อนๆก็ อาจจะเป็นงานแบบว่าปั่นขาว นะครับปั่นให้ขาวแล้วก็ใช้สีโป๊ไฟเบอร์นะครับโป๊ขึ้นมา แต่ตัวเนี้ยถ้า ถ้าเราปั่นขาวแล้วก็พ่นก่อเหล็กก็ต้องทิ้งไว้ อย่างน้อยต้องอาทิตย์หนึ่งนะครับ อย่างน้อยต้องอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยววันนี้ลอกสีพรุ่งนี้ เมื่อลืนนะครับอีกสามสี่วันน่าจะได้พ่นก่อเหล็ก แล้วก็ทิ้งไว้แห้งประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย นะครับเพราะว่าดูสภาพแล้วมันมันเร่งไม่ได้นะครับดูสภาพแล้วเร่งไม่ได้ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ดูอันนี้แชสซีดัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ คันที่ผมเคยลงให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูอันนี้มันจะมืดหน่อย ก็ทำห้องเครื่องด้วยนะครับ เอ๊ะเนี่ยห้องเครื่องผมรื้อออกแบบนี้เลยอ๋อมืด พอดีมันมืดนะครับ ห้องเครื่องต้องรื้อออกหมดนะครับนี่ สายไฟนะครับรุ่นนี้รื้อยากนะ สายไฟมันจะโค้งเข้าไปด้านใน นะครับรุ่นนี้มันต้อง เอ่อ สายไฟเนี่ยมันจะเข้ารูนี้ นะครับนี่สายไฟจะเข้ารูนี้ต้องไปถอดกล่องด้านใน นะครับรื้อทุกชิ้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะถอดกระจกนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างกระจกมาถอดกระจกหน้าออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้แก้ตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้มันแลหักๆไปนะครับมันแลยุบ นะครับ นี่งานละเอียดนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ต้องเดี๋ยว ปั่นสนิมเสร็จก็ต้องไล่ข้อใหม่นะครับมันมันบวม นะครับมันบวม เนี่ยสีโป๊ที่สีโป๊ที่ ขูดออกนะครับนี่ประตูบานเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยประตูบานเดียว แต่สีโป๊ตัวนี้ก็ดูแล้วก็ ดีนะครับเนี่ยสีโป๊ก็ใช้มาดีอยู่ นะครับดีห้อดีอยู่แต่มันพื้นมันไม่เกาะ นะครับ นี่ นี่ด้านหลัง ทักทายกันได้นะครับ เอฟ ซี อยู่จังหวัดไหนบ้างครับคอมเมนต์ทักทายกันได้ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งแปดท่านนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ลอกสีปาเจโร่นะครับคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหมาวันแรกเนี่ยดูสีเนี่ยสวย นะครับสีนี่เงา นะครับเนี่ยสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้สีที่ลอกออกเนี่ยเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นอย่างนี้เลยลอกหน้าลอกหน้ามันออกก่อน อันนี้สีนะครับไม่ใช่ฟิล์มนะเพื่อนๆเนี่ยสีกับแลกเกอร์นะครับมันร่อน เนี่ยโอ้ตรงนี้หนานะครับ เนี่ยหนาหนา เนี่ยพอลอกเสร็จก็ปั่นสนิมแล้วก็ไล่โป๊แต่งขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนไล่เคาะนะครับในส่วนของตรงไหนที่มันไม่ดีนะครับเผลอๆเนี่ย เผลอๆพวกร่อง ร่องพวกเนี้ยร่องฝาถังไฟพวกเนี้ยได้ลองใหม่ นะครับได้ลองใหม่แน่นอนเพราะว่า เพราะว่าโป๊โป๊มาหนา นะครับ โป๊มาหนาจริงๆ ก็จะเป็นงานเคาะเนาะหนาไม่หนาไม่ว่ากันแหละนะครับเรา เราทำใหม่ต้องให้ดีกว่าเดิม อันนี้ ช่างนิวนะครับจะเป็นคนจัดการนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นนกแก้วทั้งระบบนะเพื่อนๆทั้ง สีก่อเหล็กสีพื้นนะครับสีโป๊อะไรทุกอย่าง นะครับ ต้องเป็นนกแก้วอย่างเดียวนะครับ อืมก็มีหลายเกรดนะเพื่อนๆหลายราคานะครับ นี่ขูดออกไปเลยขูดออกไปขูดมันออกไปไอ้สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสิบท่านนะครับ กินข้าวแลงกันเราไปเนาะเลิกงานเราบ่ครับพี่น้อง ก็จากภาษาอีสานจังหน่อย นะครับ นี่ขูดออกเลย โอ้ทั้งๆนี้ยังสีหนาเนี่ยสันพวกเนี้ยหนาหมดนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพอลอกเสร็จเดี๋ยว ช่างเคาะก็ต้องมาไล่แต่งอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวปั่นปั่นสนิมก่อน ปั่นสนิมก่อนแล้วก็พ่นสีก่อเหล็กก่อนแล้วค่อยมามาแต่งกันอีกทีหนึ่ง นะครับพวกสัน นะครับอย่างน้อยงานเคาะพวกเนี้ยเวลาเราเคาะเนี่ยพวก ถ้าเราไล่สัน นะครับขึ้นได้เนี่ยการโป๊การอะไรมันก็จะง่ายนะครับแต่ถ้าพวกพวกสันพวกนี้มันหายนะครับสันพวกนี้มันหายก็ต้องมา ถ้าช่างสีตั้งสันขึ้นมาใหม่นะครับมันก็จะทำให้สีโป๊หนา นะครับแต่เวลาเราเคาะเนี่ยนะครับ ถ้าเอาสันเอาอะไรขึ้นได้นะครับมันก็จะบางกว่านี้ นะครับ ไม่ได้ไอ้พ่นสีได้หรอวะ อันนี้ช่างช่างตีบนะครับช่างใหญ่ของเรานี่
เดี๋ยวแล้ว
คนที่ผมลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดู
ผู้มากด้วยประสบการณ์
ผู้มากด้วยประสบการณ์ <laughs> เกือบเด้เกือบเด้ เกือบเป็นเงินล้านเอาทีมแล้ววะ
โอ้ยบ่อยู่แล้ว
ว่า
ลงหมองไว้ลงหมองไว้มันเหีย
ว่า วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะเพื่อนๆมืดนิดนึง เพราะว่ามันเย็นละ วันนี้ก็เก็บรถเรียบร้อยนะครับบรรยากาศในอู่ อืม ใช้ไดร้อนมันจะมันจะควบคุมความร้อนได้นะครับ แต่การลอกสีอะไรพวกนี้มันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับถ้าเป็นหัวแก๊สก็ได้เหมือนกันแต่มันจะทำให้เหล็กมันบวมนะครับเหล็กมันสิบวม เบาไทยเนี่ยเบาเล่าเนี่ยละคอยมา เอ๊ะมันเปิดแฟลชได้บ่วะ อันนี้น่าจะเปิดไลฟ์สดน่าจะเปิดแฟลชได้เปล่า โอ้ได้นี่ เปิดแฟลชได้อยู่ นี่ เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก้าท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุก Subscribe นะครับ ที่มาให้กำลังใจช่างศักดิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานซ่อมงานดัดชัสซีงานถอดอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์ นะครับลงให้หมด
โอ้ครับ
นะ เมื่อยล่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ช่างสีขอตัวพักก่อน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับอืม อ่าสวัสดีครับ <laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้เปิดกล้องหน้าเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดแฟลชนิดนึง ทักทายกันได้นะครับ เฮ้ย
ของเรา
ว้า เดี๋ยวจะพาไปดู ช่าง ไอ้จะพ่นสีป่ะ ไอ้ เดี๋ยวจะพาไปดูงานพ่น นะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นห้องธรรมดานะครับห้องธรรมดาห้องห้องอบเราก็มีนะครับห้องอบเราจะอยู่โซนนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพ่นธรรมดานะครับพ่นได้เหมือนกัน นะครับพ่นได้เหมือนกัน พ่นงานเอ่อเอาไว้พ่นงานซ่อมนะครับเพื่อนๆ ไอ้ ใส่อะไรปะ เดี๋ยวว่า อ๋ออันนี้เขาพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เป็นห้องพ่นธรรมดาเนาะ พ่นงานซ่อมนะครับเล็กๆน้อยๆนี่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 ไหนข้ามาฝีมือ
เบิ่งเลยเบิ่งเลยมันบ่ทันอันนั้นปานใด
อ๋ออันนี้ยังไม่ มันยังพันหมาดป่ะ
บ่มันถึงแล้ว
อันนี้พ่นเพิ่งเสร็จ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ เม็ดฝุ่นก็จะมีธรรมดาเนาะ
เม็ดคนนี้เพราะว่าของเฮามันเป็นของ
เออของเรามันเป็นห้องแบบนี้นะครับ
เออมันเป็นของ
เม็ดฝุ่นก็มีธรรมดา
ธรรมดา
ก็ถือว่า
บ่ได้มีกัน
ว่าเม็ดฝุ่นมีธรรมดาไม่ได้
บ่ได้มีกันกันคุณคือเขามันของแบบ
เนาะ
บ้านๆใส่ฝีมือเอา
แมน
คัดก็ต้องใส่ฝีมือคือกัน
นี่ครับก็พ่นออกมาแล้วนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเชฟนะครับ เชฟลูเล็กโคโลราโล ครับ นี่อันนี้จะเป็นฝากระโปรงเงา เงาเงาช่ำๆนะครับพูดนะมีผมเปื่อย <laughs> เจ้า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  ครับผม สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็พามาชมงานโอ้ดูดแรงอยู่นะครับเนี่ย ประตูก็ลมดูดแรงอยู่นะครับ อ้าว อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวพามันอันนี้จะเป็น ดี แม็ก ดี แม็ก สี่ประตูนะครับที่แชสซีงอเยอะนะครับที่ที่ผมลงให้กับเพื่อนๆทุกคน นะครับได้ดูก็ตอนนี้งานก็ พ่นสีพื้นแล้วนะครับ พ่นสีพื้นเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวรอชม นะครับอันนี้ผมจะทำแยกนะครับ งานดัดแชสซีเนี่ยผมจะดัดดัดให้เสร็จไปเลยลองช่วงล่างอะไรเรียบร้อยหัว หัวเนี่ยผมก็ทำแยกนะครับทำแยก นะครับเพราะว่าเหตุผลที่ทำแยกเพราะว่ามัน ถ้าเป็นงานไต้หวันเนี่ยมันอิสระกว่ากันร่องพวกเนี้ยนะครับเนี่ย ร่องบางโคลนพวกเนี้ยมันจะอิสระเราจะรู้ได้เลยว่า แผงหน้าซุ้มล้อเราสูงเราต่ำนะครับนี่เดี๋ยวทำเสร็จก็ค่อยประกอบเข้าหากันก็ วางลงก็ วางลงก็เป๊ะนะครับเป๊ะแน่นอน นะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ไลฟ์สด นะครับ ช่างเขาก็จะเลิกงานแล้วนะครับนี่ก็จะเลิกงานแล้วล่ะ นะครับใครมีปัญหาอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทักทายช่างศักดิ์ได้เลย นะครับโซนนั้นก็จะเป็นห้องพ่น นะครับนะห้องอบนะครับ นะครับ ช่างเขากำลังพ่นสีอยู่ ทักทายกันได้นะครับ ก็งานก็เยอะเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวแพนกล้องช้าๆ โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู นะครับถ้าผมมีเวลา นะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็สวัสดีครับ อ่า